สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ช่องแม่ปูไทยเด้อจ้า พี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวป่าเด้อพี่น้อง ชมป่าแถวบ้านข่อยล่ะพี่น้อง มันเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ให้สัตว์ให้หยังนั่นล่ะพี่น้อง ย่างเนาะ คนก็ย่างได้พี่น้อง มันก็เลยก็สิมีคลอง เดี๋ยวข่อยตำบักกอไปนำ คุยไปนำเด้อพี่น้อง สิดังโป้งเป้งโป้งเป้งแน่ นี่ก็คือสิมาตำ ป่าธรรมดาออกบ่ได้เด้พี่น้อง อยู่ฮอลแลนด์มันฮ้อน เอ้ย ฮอลแลนด์มันหนาวพี่น้อง มื้อนี้อากาศเพิ่นว่า 30 องศาพี่น้อง ธรรมดาบ่ถึงดอกพี่น้อง 17 18 เอาบักกอพี่น้อง นี่บักกอลูกนี่พี่น้อง หลายต่างเด้พี่น้อง แพงจ้ะบักกอ แต่รู้สึกว่าสิบ่มาจากเมืองไทยหรอกพี่น้อง สิมาทางประเทศทางพี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้อง แม่ปูไทยพามากินข้าวป่าพี่น้อง ตำบักกอป่าเนาะพี่น้อง กำลังสับอยู่ เอ้า กำลังขูดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมากินนำกันเลยจ้ะ ขูดแล้วก็สิตำแซ่บๆให้พี่น้องกินนำกันไปคุยกันเนาะพี่น้อง ต่อเนื่องเนาะพี่น้อง การคุยต่อเนื่อง มื้อนี้บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม ธรรมดามันจะฝนตก ฝนตกเห็ดออกเด้พี่น้อง บ่แม่นเห็ดละโงกนะพี่น้อง เห็ดเผิ้งจ้ะ แต่ปีนี้มันเป็นบ่ค่อยตกพี่น้อง ก็แต่ว่าก็มีออกอยู่จ้า อากาศชื้น ก็เลยพาพี่น้องมากินข้าวป่าซั้นดอก กินแต่อยู่ในบ้านเนาะ มื้อนี้ถ้าหน้าหนาวแล้วก็สิบ่ค่อยได้พามากินเด้พี่น้อง มันหนาว ก็สิกินแต่อยู่ในบ้าน บัดนี้ก็เลย โอ้ย มื้อนี้โอกาสดีก็เลยอยากมากิน นี่ล่ะพี่น้อง อีหยังล่ะพี่น้อง หมายถึงว่าอากาศอยู่ทางนี้ ปีนี้ก็พอดี แล้วก็นี่พี่น้องเบิ่งคลอง เขาเฮ็ดคลองน้ำดีตั๊วพี่น้องเนาะ ตอกซอยในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ในชาวไร่ชาวนานั่นน่ะ มีคลองน้ำหมดนะพี่น้อง ประเทศฮอลแลนด์มีน้ำหลายจ้า แล้วก็บ่เคยขาดน้ำดอกชาวนานะพี่น้อง ชาวไร่น่ะเนาะ ปลูกมัน เพิ่นบ่ปลูกข้าวเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกมัน แต่ข้าวก็สิปลูกข้าวบาเล่ ต้นหอม หัวหอมจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย ได้พอดีเลยพี่น้อง เห็นบ่ ได้ไอ้ตำหนึ่งพอดี นั่นน่ะ ก็เลยสิเอามาตำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะ เสร็จแล้วก็สิเอาบักเขือลงไปพี่น้อง มะเขือ มะเขือเทศลงไปก่อน ลองดู คือสิเผ็ดอยู่เด้พี่น้อง บักพริกตั้งว่าหลาย เอาลงไปจ้อย ตำป่า มากินตำป่ากับป้าพี่น้อง พาออกมาสูดอากาศข้างนอก คุยไปด้วย เม้าท์มอยไปด้วยพี่น้อง อากาศช่วงนี้ก็โอ้ย บ่อยากไปไสเลยพี่น้อง มันอากาศดีคักๆ ประมาณอาทิตย์นี้แหละพี่น้อง อากาศดีสุดยอด ก็เลยได้โอกาสมานี่แหละ มากินข้าวป่าคุยไปส้มตำเนาะพี่น้อง มื้อนี้กิน บ่ได้กินโซไปนำ แต่ว่าก็สิตำส้มตำล่ะพี่น้อง เอ้า ใส่ให้หมดซะ เสียดาย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ จักหน่อยก็สิคุยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ทันได้กินก็สุดซัดสุดซัดล่ะพี่น้อง นี่เอาบักนาวใส่ อ่ะ ใส่หลายก็สิเปรี้ยว อันปลาร้าพี่น้อง ปลาร้า ก็สิกินแบบว่าโซเลโซเลพี่น้อง มันเป็นไอ้ป่าพี่น้อง เสียงคนก็สิมีแหน่ เขามาย่างเล่นพี่น้อง มันฮ้อน อ๋อ นี่น้ำตาลใส่จักหน่อยก่อนเนาะ ขาดบ่ได้ก็ต้องใส่น้ำตาลปี๊บเด้พี่น้อง ใส่จักหน่อย สิได้ใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้อง ตำป่า วันนี้พามากินข้าวป่าเนาะพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ ส้มตำพี่น้อง อากาศดีๆ บรรยากาศวับๆ ต่อพี่น้อง โอ้ย ตุ๊กข่อยดีใจเด้ เวลาอากาศดีพี่น้อง เพราะมันหนาวคักหลายกะกระดูกกระเดี้ยวพี่น้อง เดี๋ยวเด้อบัดนี้ เอา ขาดบ่ได้ก็คือน่องผงพี่น้อง อะ ใส่จักหน่อยซะให้มันนัว ครบหมดแล้วก็สิซั่วๆ เลยพี่น้อง เอาบีๆ ก่อนจักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาแดก ได้ยินเสียงปุกปักปุกปักบ่พี่น้อง เพีย ครบแล้ว ก็สิใส่บักกอตำป่า แต่ว่าบ่มีแมงวันเด้พี่น้อง แมงวันบ่มี สงสัยมันอยู่ในป่าพี่น้อง มันก็เลยบ่มี เพราะกลิ่นเหม็นๆ บ่ค่อยมีเนาะ พี่น้อง นี่ ดำแล้ว อ่ะ ก็สิคุยนมเส้นให้กินเนาะพี่น้อง มีนมเส้นนำ น้ำบักขามใส่ไปหึ ใส่น้ำบักขามจักหน่อยก่อนพี่น้อง เตรียมมาเรียบร้อยพี่น้อง สิพากินข้าวป่าต้องเตรียมพี่น้อง มันอยู่ไกล ข่อยว่าสิเอานมเส้นใส่จักหน่อยดอกพี่น้อง เด้อพี่น้อง ว้าย ตึ๊บ ง่ายๆ นี่พี่น้อง เบิ่งดู นมเส้น นมเส้นอยู่นี่ก็ต้มเอาเด้พี่น้อง ใส่ปากก่อน กินข้าวป่า ชมวิวพี่น้องมื้อนี้ เอาซ้อนนี่แหละ คุยลุยคุยลุยก่อนพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนเด้อ เป็นจั่งใด ข้าว อ่ะ อ้าว ปลาแห้งให้พี่น้อง พอดีละ ใส่นมเส้นนำพี่น้อง เข้ากันคัก ปลาแดกปลาร้าแซ่บ เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ด เอ้า ตุยตุยตุย เอาพี่น้อง อันนี้สิบุเด้ สิบุเลยพี่น้อง สิบุ บ่ละ อ้าย พี่น้อง ครกบักใหญ่หนึ่ง อับปั๊บ เอา ขวดจักหน่อยก่อนพี่น้อง เสียดาย บักกอมันแพง เสียดายพี่น้อง ขวดเอาก่อนเด้อ เดี๋ยวมาคุยนำกันพี่น้อง เมืองฮอลแลนด์เป็นเมืองน้ำพี่น้อง คลองหลายเด้พี่น้อง คลองหลายหลาย เขาเฮ็ดเพื่อว่าให้ชาวนาสบายเนาะพี่น้อง น้ำบ่ไหลนะ ฝนตกก็อยู่ในบ้าน อยู่ในทุ่งนาก็มีน้ำหลายพี่น้อง นี่ ส้มตำพี่น้อง เราสิมากินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บ ต้นหอมนำ หัวหอมนำพี่น้อง หัวหอม โซเลโซเล เอาง่ายๆเด้อพี่น้อง อื้ออะยะเนี่ย <laughs> นี่เด้อ คุย อ่ะ ใส่มือนะพี่น้อง ขออนุญาต โอ้ย แมงวันมาแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง อ่ะ นึกว่าสิบ่มีแมงวันพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ล่ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะเนาะ ช่องแม่ปูไทยก็มากินโชว์มื้อนี้ก็คืออยู่อันกลางป่าพี่น้อง แซ่บๆ ตอนบ่ายๆ ช่วงนี้อากาศฮอลแลนด์ฮ้อนหลายๆ ก็เลยพามากินกลางป่าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากช่องแม่ปูไทยเด้อพี่น้อง ฝากอันเพิ่งเฮ็ดใหม่ ช่องใหม่ๆ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สาวฮอลแลนด์ชุมแพจ้ะพี่น้อง ขอนแก่นจ้าพี่น้อง แซ่บๆ รอบค่ำๆ บ่ายๆ พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย